รายการสภาโจ๊กเป็นรายการที่แสวงหาเฉพาะความบันเทิงเท่านั้นอย่าดราม่าเพราะมาม่ากินเยอะๆอาจทำให้ร่างกายขาดสารอาหารได้
ครับขอเปิดประชุมครับ ท่านสมาชิกสภาโจ๊ก ที่เคารพทุกท่านครับ ก่อนอื่นผมต้องขอเรียนกับท่านทั้งหลายว่าการประชุมสภาโจ๊กของเรานั้น ในการถ่ายทอดทุกครั้งปรากฏว่ามีเสียงโทรศัพท์โทรเข้ามามากมายเหลือเกินครับหลังการประชุม ว่า ผู้ฟังผู้ชมการถ่ายทอดทั้งหลายนั้นบอกว่าดึกมากครับอยากให้การถ่ายทอดการประชุมสภาโจ๊กนั้นได้ถ่ายทอดให้เร็วขึ้นกว่านี้ตอนนี้ผมได้ให้ทางสภาได้ไปประสานงานกับทางไอทีวีอยู่ว่าเป็นไปได้ไหมที่เราจะประชุมสภาโจ๊กให้เร็วขึ้นกว่าเดิม เนื่องจากว่ามีผู้ที่ติดตามการประชุมอย่างอดหลับอดนอนเช้าขึ้นมาไปทำงานไม่ไหวกันก็มากครับเพราะยังไงขาดการประชุมไม่ได้ครับยิ่งกว่าสมาชิกสภาโจ๊กของเราสิครับการติดตามครั้งนี้ พ่อใหญ่หาที่นั่งได้แล้วนะครับ ครับ
ทุกทีมันอยู่แถวนู้นนะลูก ใครย้ายมาไว้นี่
ท่านนายกกับท่านเองไม่ได้ประสานกันเลยครับว่าจะให้ท่านทำหน้าที่แทนตรงนี้
ก็คุยกันแล้วแต่ไม่ได้บอกว่าโต๊ะอยู่ไหน
ปกติเขาก็ต้องมาหากันตั้งแต่ก่อนตี 4แล้วล่ะครับ
ออกมาตีสี่พ่อไม่ว่าง
ครับ
ตีสี่พ่อไม่ว่างพ่อเรากินโจ๊กกันลูก
ขอบคุณพ่อใหญ่นะครับ ท่านสมาชิกสภาโจ๊กครับ วันนี้ต้องขอเรียนว่า ทางพรรคฝ่ายแค้นได้เตรียมการที่จะตั้งกระทู้สด ในหลายเรื่องครับโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการปัญหาคอร์รัปชันต่างๆซึ่ง ผมเองก็ได้เตรียมการกับทางสมาชิกที่จะเป็นผู้ตั้งกระทู้และอภิปรายในวันนี้ พร้อมกันนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าเป็นกระทู้สดก็ตามแต่ ทางฝ่ายรัฐบวมทางคณะท่านรัฐมนตรีทั้งหลายและสมาชิกสภา ทางพรรคฝ่ายรัฐบวมเนี่ยนะ อันนี้ไม่ได้ทุจริตถ้อยคำแต่อย่างใดเนี่ย มันหลุดไปเองนะ ได้เตรียมการกันไว้แล้วครับท่านจะประท้วงประธานเรื่องนี้ผมว่าเอาไว้เรื่องอื่นไม่ดีกว่าเลยครับ มัน ท่านอุตมานเชิญครับเชิญครับ
ท่านประธานครับผมไม่บังอาจที่จะโต้เถียงท่านประธานด้วยความเคารพ เรามีทั้งพี่น้องชาวไทยและเทศที่ดูรายการอยู่เพราะนั้นถ้าเป็นฝรั่งเกิดได้ยินก็ว่าสะดุ้งนะครับท่านประธานนะ ผมอยากให้ถอนนะท่านประธานนะ
ถอนแน่นอนครับผมไม่ใช่แม่ไก่อยู่แล้วครับ ผมต้องถอนแน่นอนขอบคุณท่านอุตมานที่กรุณาทักท้วง
เมื่อผมลุกขึ้นแล้วท่านประธานปั๊บผมก็ไม่อยากนั่ง นะครับผมอยากจะต่อเนื่องไปเลย เนื่องจากวันนี้ท่านประธานครับผมได้เตรียมอาวุธ นะครับซึ่ง ผมจะได้ขออนุญาตท่านประธานในโอกาสต่อไป แต่ในวันนี้ครับท่านประธาน ผมยอมไม่ได้ แผ่นดินพลิกก็ต้องพลิกครับ แต่ด้วยความรักที่ผมมีต่อท่านประธาน
ท่านอุตมานครับ ผมปรับอารมณ์ตามท่านไม่ทันจริงๆครับ
ผมอยากจะหยิบยื่นกวีจากใจ ให้ท่านประธานครับ เนื่องจากว่าการประชุมวันนี้ อาจรุนแรงแทงเข่าเขย่าอก พวกนรก อาจเหลือทน จนบัดสี จึงเรียงร่ายรินรถ บทกวี ให้ประธานคนดีอย่าหนีไป
ท่านเตรียมการกันมาเป็นกลอนอย่างนั้นเลยแหละครับ เดี๋ยวผมจะต้องเรียนตอบท่านอุตมานสักนิดหนึ่งนะครับท่านสมชายครับว่า
ฮะ
ประธานจะไม่หนีเอาชีวิต จะขอปลิดเทียบชุ แม่ ประธานจะไม่หนีเอาชีวิต จะขอปลิดชีพชั่วแม้หัวหาย ขอขอบคุณอุตมานบานตะไทย ที่ส่งมอบกำลังใจให้ประธาน
ท่านประธานที่เคารพ
ท่าน
ผมพูดได้แล้วนะฮะ
สมชาย ครับเชิญครับ
ผมที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี สมชาย กี่หนองฮีจากร้อยเอ็ดครับ ผมประท้วงท่านประธานนะฮะ ข้อแรก
เชิญครับ
เรื่องบทกลอนเรื่องอะไรเนี่ยในเมื่อซักซ้อมกันไว้แล้วไม่ควรจะผิดพลาดครับท่านประธานนะ ข้อที่สอง ผมประท้วงท่านอุสมานลูกหยี ผมประท้วงท่านประธานด้วย ท่านประธานปล่อยให้ท่านอุสมานลูกหยีนำอาวุธเข้ามาในสภาโจ๊กแห่งนี้ได้อย่างไร แล้วท่านอุสมานลูกหยีนั้นท่านประธานเองก็พูดว่าอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงผีเข้าผีออก แล้วจะจับผู้แทนเป็นตัวประกันเมื่อไรก็ไม่รู้นี่ คนเมายาบ้ามันเยอะครับท่านประธาน ปล่อยให้หลุดเข้ามาอย่างนี้ไม่ได้ครับ
ครับ เข้าใจแล้วครับท่านสมชายครับ
ครับ
ท่านอุตมานครับผมไม่อนุญาตในเรื่องอาวุธความจริงในข้อบังคับเราก็มีอยู่แล้วนะครับฉะนั้นแล้วต้องขออนุญาตให้ท่านนำอาวุธเนี่ยให้กับทางเจ้าหน้าที่สภาด้วยนะครับ ท่านสมาชิกจากทางเชียงใหม่ เชิญครับท่านรันโทสมภาค ขอสั้นๆนะครับในช่วงหารือขอบคุณมากครับที่พูดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ท่านควรจะทำให้อะไรให้มันเร็วกว่านี้หน่อยนะ
ท่านประธานครับผมสมภาคชูโชติ สมาชิกสภาโจ๊กจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ เป็นกรเป็นอายังกันต่างๆนานาครับท่านครับผมมีเหมือนกันครับ อันสตรีมีมากเหมือนฝูงลิง จะจีบทิ้งจีบขว้างก็ยังไหว เขาว่ารักเขาแล้วก็แล้วไป อย่าสนใจไปเลยเพื่อนเอ๋ยกระเทยมีสวัสดีครับ
ผมว่าถ้ากลอนมันไม่เข้าพวกก็อย่าเอาเข้ามาเลยครับ ให้มันรับต่อเนื่องกันหน่อยสิครับท่านสมภาคไม่ใช่นึกกลอนอะไรมาได้ก็เอาด้วย ครับคงจะ สมควรกับเวลาแล้วครับผมไม่อนุญาตให้เป็นกลอนแล้วครับ
ท่านประธานครับ
ครับตอนนี้ท่านผู้นำพรรคฝ่ายแค้นนะครับวันนี้ท่านได้เตรียมเรื่องการอภิปรายเข้ามาด้วยนะครับโดยเฉพาะกระทู้สดเรื่องปัญหาคอร์รัปชัน และท่านสมาชิกพรรคฝ่ายแค้นอีกหลายท่านนะครับซึ่ง ก็ล้วนแล้วแต่ที่อยู่ในบัญชีที่แจ้งชื่อผมมาแล้วทั้งนั้นนะครับว่าวันนี้จะเป็นผู้อภิปรายคนสำคัญ นะ ก็ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่าน ซึ่งการประชุมสภาโจ๊กของเราคงประชุมกันบ่อย
เชิญครับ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 
ในบางนัดท่านก็ไม่ได้เข้ามาครับแต่วันนี้
เชิญครับเชิญครับ ท่านครับท่าน
ต้องขอเรียนกับท่านสมาชิกครับว่าเป็นเรื่องสำคัญจริงๆครับเพราะว่าปัญหาเรื่องคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นซึ่งผ่านการตรวจสอบทั้งฝ่ายแค้นทั้งพรรคทางฝ่ายรัฐบวมกันเองก็ตรวจสอบกันเองนะครับเนื่องจากพรรคทางฝ่ายรัฐบวมก็เป็นพรรคใหญ่ครับไม่รู้จะทำยังไงก็ตรวจสอบกันเองก็ปรากฏ